สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่โบสถ์ วัดนักบุญยอแซฟนะครับ เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกครับ สร้างเมื่อสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อปี 2209 นะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโบสถ์ที่มีความสวยงามมากครับ แล้วก็ โบสถ์เนี่ยนะฮะมีอายุประมาณ 350 ปีมาแล้วครับ ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 5 นี่ก็เป็นโซนสวนของ โบสถ์นักบุญยอแซฟนะครับ เป็นสวนขนาดเล็กนะครับ มีพื้นที่ไม่ได้มาก แต่ว่า ความสวยงามของสวนนี่ก็ใช้ได้ครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ขึ้นเป็นระยะระยะเลยนะครับ แล้วก็มีทางเดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ให้เดินไป ตามทาง มีความยาว ทางเดินประมาณสักน่าจะ100 เมตรน่าจะได้นะครับ100 กว่าเมตรนะครับ แล้วก็จะมีต้นมะขาม เนี่ยฮะต้นมะขามยักษ์ อายุ170 ปีนะฮะ สำหรับต้นมะขามนี่ก็ วัดนักบุญยอแซฟมีหลายต้นด้วยกันนะ มีหลายต้นเลย ตรงนี้ก็จะมีต้นหนึ่ง แล้วตรงข้างด้านหน้าวัด ตรงหลังโบสถ์นะก็จะมี อีก พอสมควรนะ ไม่แน่ใจว่ากี่ต้นนะ แต่รู้สึกว่าจะมี 2-3 ต้นนะฮะประมาณนั้น เขาก็จะมีรูปปั้นตลอดเลยนะฮะเป็นระยะระยะรูปปั้น ช่วงนี้ก็ ช่วงต้นเดือนกุมภาแต่อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว เขาบอกว่าจะหนาวนานนะแต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว อันนี้ก็เป็นรูปปั้นพระเยซูนะฮะ ปั้นได้สวยงามนะฮะ ปั้นได้งดงามจริงๆ เวลาเข้ามาในวัดนักบุญยอแซฟเนี่ย จะได้ยินเสียงเรือเป็นระยะระยะเลยฮะ เพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะมีทั้งเรือสำเภาเรือ หางยาวเรือเยอะฮะ วิ่งกัน นี่ก็เป็นต้นมะขามอีกต้นหนึ่งนะที่มีอายุ 236 ปีแล้วนะฮะ ต้นมะขามต้นนี้ อยู่ด้านหลังของโบสถ์นักบุญยอแซฟ ก็ได้รับการทำนุบำรุงอย่างดีครับ จากกรมป่าไม้ เนี่ยใกล้ๆกันห่างกันไม่เยอะก็มีอีกหนึ่งต้นแล้วนะครับ ต้นนี้197ปีครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเย็น5 โมงกว่าแล้ว แดดก็อ่อนลงอ่อนลงนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม โซนริมแม่น้ำกันนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ เกือบจะลับขอบฟ้าแล้วนะฮะแต่เราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกที่วัดนักบุญยอแซฟนะครับเพราะว่าต้นไม้บังหมด อันนี้ก็เป็น วิวทิวทัศน์ของริมแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ เรือสัญจรกันขวักไขว่จริงๆ แทบไม่หยุดเลยครับ แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้แคบมากครับ แคบเลย นี่ก็เริ่มจะ มืดแล้วนะฮะก็เริ่มเปิดไฟสวยงามนะตกแต่งแหมเหมือนคิดถึงคริสต์มาสนะฮะ เทศกาลคริสต์มาส มีไฟประดับตกแต่ง ตอนนี้ก็จะวาเลนไทน์แล้วนะก็ยังเป็น ใกล้ๆแล้วอีกไม่กี่วัน ก็ พอดีเลยฮะ ได้มาเที่ยวสถานที่ซึ่งเป็นโบสถ์คริสต์นะฮะเราก็จะเห็นการตกแต่ง เป็นวันแห่งความรัก นี้ก็เป็นเรือนะฮะที่เขาทำ ขึ้นมาเป็น สัญลักษณ์อีกที่หนึ่งครับของ เห็น300 ปีนะ สั่งสยามเดี๋ยวจะพาขึ้นไป ชมวิวด้านบนกันนะครับ วิวด้านบนนี่ก็จะเป็น สูงขึ้นจากพื้นดินประมาณสัก ประมาณ5 เมตร 5-6 เมตรนะฮะ เราจะเห็น วิวทิวทัศน์ของ โบสถ์ ได้ สวยงามอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนนี้ ดังนั้นเป็น วัดพุทธไทยสวรรค์ อยู่ไม่ห่างกันมากครับ ก็จะเห็นเรือวิ่งกันขวักไขว่นะพี่น้องเดินเล่นกันยามเย็น ก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับที่โบสถ์ นักบุญยอแซฟนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ความสวยงามของโบสถ์เก่าแก่เกิน 350 ปีอย่างโบสถ์นักบุญยอแซฟ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับ ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ